ปภ.บูรณาการทุกภาคส่วน เข้มข้นแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ระยะนี้หลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ เกิดวิกฤตไฟปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ บกปภช โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ กระทรวงมหาดไทย ได้บูรณาการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หน่วยทหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ภายใต้แนวทางการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ และมาตรการ สี่ พื้นที่ ห้า มาตรการบริหารจัดการอย่างเข้มข้นดังนี้ ประสานจังหวัดดำเนินการตามกฎหมายและแผนว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยเฉพาะการจัดทำแผนเผชิญเหตุ การติดตามสถานการณ์และแจ้งเตือน การป้องกันและการป้องกันการเกิดมลพิษที่ต้นทาง พร้อมกำชับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และพื้นที่ที่มีพื้นที่ป่า ให้ถือปฏิบัติตามมาตรการ สี่ พื้นที่ ห้า มาตรการบริหารจัดการอย่างเคร่งครัด รวมถึงเข้มงวดดำเนินมาตรการควบคุมการเผาในพื้นที่โล่งทุกประเภท เพื่อลดผลกระทบจากวิกฤตปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บูรณาการข้อมูลการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยจัดทีมประเมินและติดตามสถานการณ์เป็นประจำทุกวัน รวมถึงประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์กรมหา องค์การมหาชน หรือ จิสด้า จี ไอ เอส ที ดี เอ รวมถึงศูนย์อำนวยการประสานงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง เพื่อชี้เป้าการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหาด้วยเทคโนโลยี โดยใช้ระบบบัญชาการดับไฟป่าผ่านทาง ไลน์ Chatbot Fireman ที เอช เพื่อให้การบัญชาการดับไฟป่าของผู้บัญชาการเหตุการณ์และการเผชิญเหตุของผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่าในพื้นที่มีประสิทธิภาพสูงสุด อีกทั้งเพิ่มช่องทางแจ้งเหตุและสร้างการรับรู้แก่ประชาชน Official Line แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม เพื่อแจ้งเหตุไฟป่าและการจุดไฟเผาในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้การแก้ไขปัญหาทันต่อสถานการณ์ ระดมสรรพกำลังปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยบูรณาการเครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องจักรกลสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน อาทิชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต อี อาร์ ที กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่า เสือไฟและเหยี่ยวไฟ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอาสาสมัคร จิตอาสา ร่วมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเต็มกำลัง ทั้งการจัดทำแนวกันไฟ การเฝ้าระวังการเผาในเขตรอยต่อชุมชนกับพื้นที่ป่าและการดับไฟป่า สนับสนุนการปฏิบัติการดับไฟป่าด้วยอากาศยาน โดยจัดส่งเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสอง จำนวนสองลำ พร้อมชุดเผชิญเหตุ พร้อมชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต อี อาร์ ที ปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะพื้นที่ป่าบนภูเขาสูงหน้าผาชัน หน้าผาลาดชัน รวมกับร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือ กองทัพภาคที่สาม ส่วนหน้า ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสอง ทั้งสองลำ ได้ประจำการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขึ้นบินดับไฟป่าไปแล้วจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง เที่ยวบิน ปริมาณน้ำดับไฟ หกแสนหกหมื่น ลิตร ทั้งนี้เฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสอง จะประจำการอยู่ในพื้นที่เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการดับไฟป่าต่อเนื่องจนสิ้นสุดฤดูกาล เข้มข้นปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภาคพื้นดิน โดยระดมเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัย จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วยยานยนต์ดับเพลิง ลูฟ หกสิบ รถบรรทุกน้ำช่วยดับเพลิงหมื่นลิตร และรถดับไฟป่า รวมถึงเครื่องจักรกลสาธารณภัยของหน่วยงานต่างๆ อาทิ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สาม ส่วนหน้า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาสาสมัครในพื้นที่ เพื่อกระจายกำลังประจำพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่า เพื่อสนับสนุนการดับไฟป่า อัคคีภัย การฉีดพ่น เพิ่มความชุ่มชื้นและลดฝุ่นละอองในพื้นที่ ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.พร้อมบูรณาการป้องกันไฟป่าและแก้ไขปัญหาหมอกควันเชิงรุกในมิติเชิงพื้นที่อย่างรอบด้านและตรงจุด เพื่อควบคุมปัญหาไฟป่า วิกฤตหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กให้เป็นศูนย์ ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน มีทั้ง disaster dot go dot th Twitter ดี ดี พี เอ็ม News Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม มี คิว อาร์ Code ด้วย